สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตต้นมังคุดให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตนาน ผมเองก็จะปลูกต้นมังคุดไว้ประจำสวนอยู่2ต้น ตอนนี้ก็มีใบอ่อนออกเยอะต้นนี้ ช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนจัด ต้นมังคุดกับความร้อนก็อาจจะไม่ถูกกัน ก็จะมีอาการใบไหม้นะครับ ช่วงเดือนเมษายนก็ใบจะไหม้เยอะเลย แต่ก็ยังโชคดีที่มียอดอ่อนออกมานะครับ เขาจะแทงยอดอ่อนออกมา เมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นใบอ่อน นี่อาการใบไหม้ช่วงเดือนเมษายนนี่ครับ ให้น้ำยังไงก็ไม่อยู่นะครับ ให้น้ำแบบฉ่ำเลย ผมจะเปิดน้ำใส่แบบชุ่มตลอด แต่ก็ยังไหม้นะครับ ใบยังไหม้เหมือนเดิม เนี่ยมันก็จะเนี่ยเป็นแบบนี้ ใบพวกนี้มันก็จะมาทดแทนใบเก่าก็เป็นการให้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งเป็นตัวยืนพื้นผมก็ให้ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดก็ให้ปุ๋ยเคมีบ้างกระตุ้นบ้างก็ทำเหมือนทุเรียนนะครับ ใบอ่อนกำลังจะเข้าสีเขียวก็ถือว่าโตดีนะครับต้นนี้ต้นพันธุ์ก็อาจจะสมบูรณ์ด้วยผมจะเลือกมา2ต้นดูเหมือนว่าต้นนี้จะสมบูรณ์กว่าอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับดูที่โคนต้น โคนต้นก็ถือว่าโตแล้วนะครับใหญ่แล้ว เจอสภาพอากาศที่ร้อนจัด มังคุดเนี่ยนะครับต้นมังคุดเนี่ยจะชอบร่ม ผมถึงได้ปลูกไว้ ใกล้ๆกับต้นพฤกษ์นะครับต้นพฤกษ์ต้นนี้ ต้นพฤกษ์จะได้เป็นร่มเงา พรางแสงให้ตอนบ่าย นี่ครับต้นนี้เนาะ เป็นมังคุดฝ้าย เดี๋ยวเข้าสู่ฤดูฝนก็ คิดว่าจะพุ่งนะครับ คิดว่าน่าจะพุ่ง ขึ้น โตเร็วกว่านี้ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ความสูงก็จะประมาณตรงนั้นก็เมตรหนึ่ง ตรงนั้นเลยเอวนิดนึง2 เมตรประมาณ2 เมตร 50 เซน นี่ครับมังคุด ที่ปลูกที่อิสานนะครับ ปลูกที่ขอนแก่น ถ้าไม่เป็นหมากเป็นผลก็ ถือว่าเราปลูกไว้ประจำสวน เป็นร่มเป็นเงา ให้ความชุ่มชื้นนะครับ ทำบรรยากาศให้กับสวนของเรา ก็ไม่เสียหายนะครับ เดี๋ยวดูต้นหนึ่งที่อยู่ด้านหลังผม ต้นนี้นะครับ ที่ผม ซื้อมาพร้อมกัน ต้นนี้ก็เริ่มแทง ยอดอ่อนนะครับ เนี่ยเริ่มแทงยอดขึ้นมา เนี่ย ก็แทงยอดอ่อนดีนะครับ เนี่ย เริ่มเป็นตุ่มตาใบ ตรงนี้ก็เป็นใบที่ ใหญ่แล้ว ครับ ยอดเขานะครับยอดตรงนั้นก็ออก ต้นนี้ก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ตอนที่ซื้อมา มันก็มีอยู่ไม่กี่ต้น ก็คิดว่าต้นนี้น่าจะดีที่สุดนะครับตามที่ผมเลือกมา มันก็จะมีอาการเป็นยางไหลนะครับตอนที่ปลูกมาใหม่ๆมันจะเป็นยางไหลออก เราก็รักษามานะครับ เนี่ย รักษา ผมก็เคยลงคลิปไปนะครับวิธีการรักษาต้นมังคุดยางไหล ตรงนี้มัน จะโบเข้าไปนะครับ มันเกือบทะลุกันเลยนะครับตรงนี้ ตอนนี้เนื้อไม้มันก็ขึ้นมานะครับเต็มแล้วเนี่ยพวกนี้นะครับ กิ่งมันจะทะลุเลยนะครับ ก็คิดว่าจะไม่หาย ผมก็ ใช้ยาเชื้อรานะครับ ทั้งไตรโคเดอร์มากับยาเชื้อรา ใช้สลับกันนะครับ อาการใบไหม้ ต้นนี้จะไม่มีต้นไม้ใหญ่พรางแสงให้ มันจะโดนแดดเต็มๆอีกอย่างหนึ่งผมก็ ก็ได้แก้นะครับ แก้เรื่องหน้าดิน ตรงนี้มันจะทรุดนะครับ ตอนที่แรกก็ปลูกไว้สูงอยู่ ต่อมาดินตรงนี้มันก็ทรุดลง ก็เลยได้ขุดตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนลักษณะเป็นแอ่ง แต่มันจะสูงกว่าระดับโอ่งนะครับ ตรงที่โอ่งอยู่มันก็ต่ำ น้ำมันก็ระบายลงข้างล่างได้ ก็ปลูกไว้ลองดูนะครับ อาจจะได้เป็น ปลูกไว้คู่กัน กับต้นนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้มาติดตามดูต้นมังคุด เพื่อนๆที่ได้ติดตาม ดูการปลูกมังคุด ก็จะได้ดูไปด้วยนะครับ ผมก็ ไม่ได้ลงคลิปบ่อย วันนี้ก็มาลงคลิป นำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชม ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ